โอเคทุกคน มา เทคใหม่กัน บอกไปทุกคนจะเชื่อไหมว่าจะมีอยู่สามตัวละครที่ถูกดัดแปลงเป็นสี่ มาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่เคนชิครับผม ผมค้างไว้ที่ gacha ดีเจนะครับ ครับผม gacha ดีเจ ตะกี้ที่ผมค้างไว้ก็คือถูกดัดแปลงมาเป็นน้องเคนชิกับเคนริวนะครับผม จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแต่เป็นพี่น้องกัน เอกลักษณ์ที่มองออกได้นะผม เดี๋ยวผมถอดหมวกนางออกให้ เอ้า นางไม่มีไอ้นี่หรอ อ๋อ หรือจะงอยผมผมเพิ่มมาเองวะ <laughs> อาจจะงอยผมนี่ผมจะ เฮ้ย ลิ้นพันครับ <laughs> จะงอยผมผมน่าจะเพิ่มมาเองนะ แต่เอกลักษณ์ที่มองออกได้จริงๆก็คือสีหัวฮะ แล้วก็สีตา เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันทุกอย่างเลย ไปคนต่อไปอย่างรวดเร็วนะ ผมจะจบคลิป <laughs> หลัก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 ผมมีเวลาจำกัดนะ ผมลงดึกๆนี่จะมีใครดูไหมเนี่ย ถูกดัดแปลงจาก gacha ดีเจผู้ชายนะผม สังเกตได้ที่หน้าจอโทรศัพท์เว้ย หน้าจอโทรศัพท์นะ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนของเคนตะนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวผมต้องมาเช็คดู แล้วก็ลินนะผม ลินเวอร์ชันถูกดัดแปลงกับลินเวอร์ชันปกตินะครับผม อันนี้ก็ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อให้น้องนะ เพราะว่าตอนที่แปลงร่างพวกน้องใหม่ๆ ผมก็ยังไม่ได้ให้ชื่อน้องเหมือนกัน จะให้ชื่อว่าไอดอล <laughs> ไอดอลหนึ่งไอดอลสอง ตอนนั้นให้ชื่อว่าไอดอลหนึ่งไอดอลสองไม่รู้ทำไมนะ เพราะผมแต่งตัวให้น้อง ตอนนั้นก็มีกันสองคนแค่เคนตะกับเคนชิเฉยๆนะครับผม เคนริวมาทีหลังเพราะว่า ผมกะว่าจะทำคอนเทนต์ครับผม ก็เลยรวบแม่งเป็นพี่น้องกัน <laughs> โอเคแล้วก็เป็นพี่น้องกันครับ ทีนี้ลินผมไม่ได้ตั้งชื่อให้นะ ใครอยากให้น้องชื่ออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ น้องคนนี้นะครับ เป็นเพื่อนกับใครนะ <laughs> เพื่อนกับใครนะ ผมไม่ได้ตั้งชื่อให้ด้วยสิ <coughs> เอ้ย ไม่เอาแน่ <coughs> ผมรู้นะ ผมรู้นะ โอเค อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ มาดูลงตัวละครบ้างดีกว่า ตัวละครที่ไม่มีชื่อเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญนะผมแค่คิดชื่อน้องไม่ออกครับผม ซึ่งชื่อที่ผมเคยตั้งเลยเนี่ยก็คือนิรันดร์ โอเค ตัวละครที่ไม่มีชื่อต่างๆเนี่ย ผมก็จะ ทัวร์ลงตั้งชื่อให้น้องๆกันนะฮะ โอเค <laughs> ตะกี้คือร่างของ creator อะ <laughs> ร่างใหม่ ร่างจุดประกาย <laughs> เป็นปีศาจ <laughs> หิมะครับผม คือผมไม่รู้ผมเป็นอะไรกับเทศกาล <laughs> คือไม่ใช่เทศกาลดิ เป็นฤดูนะ creator คือ creator เหมือนกันนะ ถ้าถามว่า creator ชื่ออะไร creator ชื่อนี้ฮะ ชื่อลูกตานะครับผม ส่วนคนนี้ผมก็ให้ชื่อจุดๆๆแล้วกันนะ น้องไม่มีชื่อแล้วผม เป็นร่างของ creator อีกอันหนึ่ง แต่ผมก็แค่ ห้าวกว่า <laughs> ทีนี้ก็ทัวร์ลงตัวละครแต่ละตัวกันเลยครับผม มาดูที่ผมเคยทำมาไหม โอเค คือผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณอยากดูไหม แต่ว่า ก็ทัวร์ลงไปเลยแล้วกันนะ คือผมชอบทัวร์ลงอะไรแบบนี้มากๆนะ ส่วนตัวละครที่แบบมันมีหน้าปกแบบ ปกติก็คือผมเปลี่ยนให้แล้วนะ <laughs> ผมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย แต่ไอตัวละครที่มีหน้าแปลกๆอะก็คือ จะเคยอยู่ใน MV ของ ข้ารับใช้ปีศาจมาก่อนครับ อย่างเช่นคนนี้กับคนนี้ ก็ไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็อยู่ใน story ครับผม ไปดูได้นะ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน <laughs> จาก6เนี่ยกลายเป็น7นะครับผม ถ้าใครยังจำกิจที่ผมจัดได้เนาะ ก็จะมี คนแรกเป็นวายุ และคนที่สอง ไม่ต้องจัดลำดับ <laughs> นะครับ ก็นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมทำมานะ นี่ก็อยู่ใน MV ด้วยเหมือนกันนะ เป็นคนฟัง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เป็นคนอ่าน <laughs> เป็นคนอ่าน เป็นคนฟังนะคะผม ใครจะจิ้นก็จิ้นนะคะผม ผมไม่ว่า น่ารัก คือทำเอง ชมเอง ไม่มีใครบอกหรอก น่ารักอะ <laughs> นะครับผม ไว้สำหรับการเปิดหน้าเนี่ยก็รอผู้ติดตาม 1,000 ก่อนนะครับ แล้วผมจะมาเปิดหน้าให้ดูนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะ คือ Subscribe กับติดตามมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่กดติดตามให้ด้วยนะ